ครับ นี่เจ้าเงาะพามาที่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พามาขุดหน่อไม้นะครับ นี่หนึ่งหน่อนะครับ ผม นี่คืออุปกรณ์ของเจ้าเงาะนะครับ นี่มีดพระนะครับ ผม เจ้าเงาะพามาดูแล้วนี่อีกหนึ่งหน่อนะครับ ผม นี่อีกหนึ่งหน่อนะครับ แล้วก็นู่นอีกหนึ่งหน่อนะครับ นี่ นี่ครับเขาแอบอยู่ตรงนี้นะครับพี่ๆนี่ แอบอยู่ตรงนี้ครับ แล้วนี่อีกหนึ่งหน่อนะครับเดี๋ยวเราเจ้าเงาะจะต้องเดินไปดูว่าฝั่งนู้นจะมีอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาขุด หน่อนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ผม นี่มา ตั้งไว้ตั้งไว้ ตั้งกล้องไว้นะครับ นี่ ตั้งกล้องไว้ เดี๋ยวเราดูหน่อนี้ก่อนนะครับ อืม โอ้โหเจ้าเงาะสับสูงเกินไปนะครับ หน่อก็เลยเล็กนะครับผม สับสูงเกินไป อืม นี่เป็นไงบ้างครับพี่พี่โอ้โห สุดยอดเลยครับ ดูหน่อนี้นะครับผม หน่อใหญ่มากเลยนะครับ ถึงไอ้นู้นไม่รู้จะเอาถึงหรือเปล่านะครับผม ตรงนี้ได้สองหน่อนะครับ นี่หนึ่งหน่อ สองหน่อนะครับพี่พี่นี่ดูหน่อ แล้วนี่เป็นหน่อไม้ไผ่หวานนะครับ เจ้าเงาะเข้ามาในป่านะครับผมโอ้บอกได้เลยว่าหวานนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจก็ add ไลน์มาได้นะครับ จะดูที่อันนี้จะถึงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าหน่อนี้เจ้าเงาะจะเอาถึงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอหาที่ตั้งก่อนนะครับ หาที่ตั้งโทรศัพท์ก่อนนะครับ จะถึงหรือเปล่า เรามาดูกันครับ นี่ ดูกัน อืม อืม นี่ได้แล้วครับผม โอ้โห ตรงนี้ได้สามหน่อนะครับพี่พี่ ตรงนี้ได้สามหน่อเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเจ้าเงาะพามาดูนะครับ สามหน่อใหญ่ๆเลยนะครับ แต่เจ้าเงาะยังไม่ได้เดินนะครับผม นี่เป็นไงครับ พี่ๆคนไหนสนใจ add ไลน์ได้เลยนะครับผม ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจ add ไลน์นภามาได้เลยนะครับ โอ้โหหน่อเบ้อเร่อเลยนะครับผมนี่ นี่ โอ้โห นี่ครับผม เป็นไงครับ โอ้โหหน่อใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็หวานนะครับผม รับประกันความหวานนะครับพี่พี่ นี่ สามหน่อนะครับ รับประกันความหวานนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับผม